ครับผมสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มีปั๊มลมใหม่เข้ามานะครับผม เป็นปั๊มลม ยี่ห้อ ที ออส นะครับผมรุ่น วายุสามสิบห้านะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมขนาดสามสิบห้าลิตรนะครับผมแรงดันสูงสุดอยู่ที่แปดบาร์มอเตอร์ก็ สองแรงม้านะครับผม ตัวนี้เป็น oil free นะครับมี เสียงเงียบนะครับ นี่นะฮะสเปคก็อยู่ด้านนี้นะครับผม มอเตอร์สองแรงครับกำลังไฟอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม ความจุของถังก็สามสิบห้าลิตรนะครับความเร็วมอเตอร์ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ก็อัดลมอัดลมด้วยความเร็วได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อนาทีนะครับแรงดันลมอยู่ที่แปดบาร์นะครับ เป็นปั๊มลม oil free แบบ ไร้น้ำมันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวสินค้ากันเลยนะครับผม ในก็จะมีอุปกรณ์มาครบนะครับ นี่ครับ ทีออสนะครับผม เนี่ยเป็นขนาดกระทัดรัดนะครับผมสวยงาม ชุดมอเตอร์ชุดหัวปั๊มก็ทำมาออกสีลักษณะก็สวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาถูกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับหรือว่า เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ KTW แอล ไอ เอ็น อี หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ราคาถูกนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบสินค้า สวยๆนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ